สาธารณสุขจังหวัดตราดเนี่ยออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชนนะคะว่าให้งดกินไข่หรือเนื้อแมงดาทะเลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายน หากท่านไม่ทราบวิธีการนำแมงดาเนี่ยมาทำปรุงสุกเป็นอาหารเนี่ยก็ห้ามกินเด็ดขาด แล้วก็ให้เลือกซื้อแมงดาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ควรระวังการซื้อผ่านทางช่องทางคือ Facebook กรมประมงออกมาเตือนเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะบอกว่าแมงดาทะเลที่สามารถทานได้คือแมงดาจาน ส่วนแมงดาถ้วยเนี่ยมีพิษนะคะนี่ความแตกต่างนะแมงดาจานเนี่ยคือซ้ายแมงดาถ้วยเนี่ยคือขวาแมงดาถ้วยเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านกินไปแล้วเนี่ยนะคะอาการคือจะชาตามลิ้นชารอบๆปากปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนแขนขาอ่อนแรงต้องรีบไปหาหมอทันทีนะคะเพราะอาจถึงตายได้เพราะท่านจะหายใจไม่สะดวกเลยนะคะวิธีการสังเกตง่ายๆคือแมงดาจานจะมีขนาดใหญ่เท่าๆกับจานข้าว
ฮะ อ่าฮะ
ส่วนแมงดาถ้วยจะตัวเล็กกว่าแมงดาจานห้ามรับประทานเด็ดขาดค่ะ